จสร้อยกับหมออาสา ไขปัญหาสุขภาพ
เราได้รับเกียรติจากอาจารย์สง่าดามาพงศ์นะคะท่านเป็นที่ปรึกษากรมอนามัยแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิของสสสนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์สง่าค่ะ
สวัสดีครับคุณสุเมธาสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะอาจารย์คะสงสัยมากเลยว่าอาการแพ้นมวัวเนี่ยมันเป็นโรคชนิดหนึ่งหรือเปล่าคะคุณหมอคะ
คือคุณสุเมธาต้องแยกให้ออกนะฮะว่าการแพ้นมวัวเนี่ยวันนี้เราจะพูดประเด็นกับเด็กหรือกับคนทั่วไปหรือกับผู้ใหญ่แต่ถ้าเป็นเด็กแล้วนั้นเนี่ยที่คุณสุเมธาเกริ่นเมื่อสักครู่
ค่ะ โอ้ โอ้ค่ะค่ะ ค่ะ
อย่าไปสับสนกับการดื่มนมวัวแล้วมันเกิดอาการต่างๆเช่นท้องอืดนะฮะแต่การแพ้นมวัว
อืม อืม ค่ะ
หรือการแพ้นมอื่นๆในเด็กนั้นเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ต่ำมากๆที่ดื่มนมวัวไม่ได้นะฮะ
อืมค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเด็กเขาดื่มนมแม่อยู่แล้วเด็กเล็กไม่มีปัญหากับการแพ้นมวัวเลยถ้าเลี้ยงลูกด้วยนมแม่
โอ
อันนั้น้เป็นอันที่หนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แต่เด็กที่กินนมแม่ไม่ได้จะด้วยสาเหตุใดก็แล้วแต่ถ้าไปกินนมวัวแล้วเกิดอาการแพ้เราจะมีทางออกอย่างไรอันนี้มันมีทางออกหลายด้านหนึ่งในนั้นคือหมอเด็กเขาจะต้องเป็นคนแนะนำแม่ว่าเอานมชนิดนู้นชนิดนี้มาให้ลูกกินเราไม่สามารถจะเอ่ยชื่อได้มาเป็นศัพท์ทางการแพทย์นะครับก็ไปปรึกษาแพทย์เลยแต่คนที่แพ้นมวัวคือการแพ้โปรตีนในนมวัวนะครับคุณสุเมธาก็จะเกิดอาการมีผื่นเอ่ย
อืม อืม อ๋อค่ะ ค่ะ เออ เออ ค่ะ อ่า
ไม่สบายตัวเอ่ยพวกนี้หลีกเลี่ยงได้นะครับอันนี้คือเด็กเล็กทีนี้พอเด็กโตขึ้นมาหน่อยนึงเข้าโรงเรียนแล้วการแพ้นมวัวมักจะไม่ค่อยมีมักไม่ค่อยเจอ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเจอก็เปอร์เซ็นต์ต่ำมากแต่สิ่งที่เจอมากที่สุดทั้งเด็กวัยเรียนและผู้ใหญ่คือดื่มนมวัวแล้วเกิดอาการท้องเดินปวดท้อง
อืมอืม
มวลท้องไม่สบายท้อง
ค่ะ
อันนี้เราไม่เรียกว่าแพ้นมวัว
ค่ะ
แยกกันให้ออกนะไม่ใช่เป็นอาการแพ้นมวัวแต่เกิดจากร่างกายเราไม่เคยดื่มนมมานานแล้ว
เออ ค่ะ
หยุดการดื่มนมไป3เดือน2เดือนหรือไม่เคยดื่มนมมา 2-3 ปีแล้วมาดื่มนมอีกรอบนึงเนี่ย ในกระเพาะของเราไม่มีน้ำย่อยย่อยนมคุณสุเมธาพอดื่มเข้าไปปุ๊บแบคทีเรียตัวอื่นก็มาย่อยแทนแล้วก็เกิดแก๊สปึงปังวิ่งเข้าห้องน้ำบิดลำไส้ปวดท้อง
อืมอืม ค่ะ อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เป็นอาการแพ้นมแต่เป็นอาการที่ดื่มนมแล้วนมมันไม่ย่อยนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ตรงนี้ก็คือว่าถ้าเราอยากกลับมาดื่มนมอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
เราอย่าดื่มนมตอนท้องว่างอันที่หนึ่ง
อ่า
ห้ามดื่มนมตอนท้องว่าง
ค่ะ
อันที่สองถ้าเราจะฝึกการให้กระเพาะย่อยนมได้เราต้องดื่มนมหลังจากการกินอาหารมื้อหลัก
อืม
สมมุติกินอาหารมื้อเย็นมื้อกลางวันมื้อเช้าเสร็จเอานมมาเทใส่แก้วนิดๆอย่าเยอะแล้วก็ค่อยจิบทีละนิดทีละนิดติดกันประมาณ5วัน
ค่ะ
ร่างกายเราจะสามารถปรับตัวเองย่อยนมได้ครับคุณสุเมธาครับแก้ไม่ยากเลย
อ่า ค่ะ
นะฮะ
อันนี้คือกรณีเด็กวัยเรียนแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะสามารถดื่มนมได้แต่ว่าต้องค่อยเป็นค่อยไป
ใช่ครับใช่ครับ แต่สำหรับเด็ก
เด็ก
แรกเกิดจนถึง 6 เดือนนั้น
อ๋ออันนี้ล่ะค่ะค่ะจะทำยังไง
แรกเกิดถึง6เดือนนั้นกินนมแม่อย่างเดียวครับ
ค่ะ
คุณเอานมอื่นมาให้ลูกของคุณกินนั้นไม่เหมาะแน่นอนคุณสุเมธา
อื มค่ะ
นมแม่เป็นนมที่ดีที่สุดแรกเกิดถึง6เดือนนมแม่อย่างเดียว
ค่ะ
แม้กระทั่งน้ำก็อย่าเพิ่งให้นะฮะแล้วหลังจาก6เดือนไปแล้วยังกินนมแม่ต่ออยู่อีกได้
อืม ค่ะ
แต่ต้องให้อาหารอื่นนอกจากนมแม่แทนหนึ่งในนั้นอาหารอื่นนอกจากนั้นก็คือนมวัว
อืม ก็ต้องนม อ่า
นะฮะ
ค่ะ
พอนมวัวปุ๊บถ้าเด็กมันเกิดการแพ้หมอเขาก็จะแนะนำว่าสูตร Infant Formula หรือสูตรสำหรับเด็กทารกหรือเด็กเล็กนั้นเนี่ยนมอะไรเอ่ยที่เหมาะสำหรับเขา
ค่ะ
แล้วสามารถที่จะ แทนนมวัวได้อาจจะเป็นพวกนมถั่วเหลือง
เออคุณหมอคะก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยคุณแม่จะรู้ได้อย่างไรว่าลูกตัวเองเนี่ยมีอาการแพ้โปรตีนนมวัวเนี่ยค่ะ
ก็สังเกตที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะฮะว่า
ผื่น
เด็กมีผื่นขึ้นส่วนมากจะเป็นผื่นขึ้นซะส่วนมากเป็นจ้ำๆแดงๆ
ค่ะ คือผื่นแบบนี้เนี่ยค่ะคุณหมอขาบางทีเด็กก็จะแพ้ผ้าอ้อมนู่นนี่นั่น
นะฮะ
แยกได้ยังไงคะ
ต้องแยกออกจากกัน
ค่ะแยกได้ยังไง
ต้องแยกออกจากกันถ้าสมมุติว่าเราทำความสะอาดผ้าอ้อมดีเช็ดตัวลูกให้แห้งตลอดเวลาแล้วมันยังก็เป็นอยู่
ค่ะ อ่า
แล้วอันที่หนึ่งอันที่สองหลังจากดื่มนมอันนี้ทีไรปุ๊บเนี่ยมันขึ้นทุกทีเลยอยู่เฉยๆมันไม่ขึ้น
ค่ะ อืม
ก็สังเกตดูแบบนั้นนะฮะ
ค่ะเห็นบอกว่าเด็กจะร้องกระจองงอแงด้วยอย่างนั้นไหมคะคุณหมอคะ
แล้วมันอาจจะมีอาการร่วมอย่างอื่น ด้วยเพราะเขาไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเพราะระบบการย่อยและดูดซึมของเขาผิดปกติไปเขาอาจจะปวดท้อง
เออ อืม
นะฮะก็เป็นการแพ้ไปได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ท้องเสีย ท้องเสียด้วย
ครับ ดูสังเกตดูอุจจาระเด็กก็ได้นะฮะถ่ายเหลว
เป็นยังไงคะ อ๋อ
นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะหรือไม่ก็เห็นบอกว่ามีอาการหอบด้วยเหรอคะปนมาด้วยเหรอคะ
ก็อาการนี้ก็อาจจะมีอาการปนมันขึ้นอยู่กับความรุนแรงว่าเด็กจะแพ้มากหรือน้อยนะฮะมันจะมีอาการอื่นร่วมด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ที่การสังเกตครับท่านผู้ฟังถ้าคุณคิดว่าลูกมากินนมนี้ทีไรปุ๊บนั้นเนี่ยมักจะมีอาการเหล่านี้
งอแงทุกทีเออ
ใช่ขึ้นทุกทีงอแงทุกทีไม่สบายตัวร้องอยู่ตลอดเวลานั่นแสดงว่าเด็กไม่สบายท้องแล้ว
ค่ะ อืม เปลี่ยนนมเลยเหรอคะหรือว่ายังไงจะต้องทำยังไงเปลี่ยนนม
คุณก็ต้องสังเกต ก็ปรึกษาแพทย์ครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนด้วยตัวเองครับ
เอาปรึกษาแพทย์ก่อนค่ะ
ต้องไปปรึกษาแพทย์เลยว่าจะเอานมสูตรไหนมาให้ลูกกินนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ นั่นบ่งบอกว่าเด็กคนนั้นลูกเราเนี่ยจะดื่มนมวัวไม่ได้เหรอคะคุณหมอคะ
คือมันก็ต้องไปให้หมอเขาให้คำแนะนำว่าถ้าจะดื่มนมวัวต่อนั้นจะต้องใช้สูตรไหนอย่างไรแต่เดี๋ยวนี้มันมีอาหารทางการแพทย์อยู่เพื่อจะมาทดแทนสำหรับเด็กที่แพ้นมวัวนะฮะแต่อย่างไรก็แล้วแต่ผมขอตอกย้ำนะฮะนมแม่ไม่เคยมีวันแพ้
ค่ะ ค่ะแต่นมแม่ไม่มีตลอดเวลานะคะ
ไม่มีใครแพ้ นมแม่มันสามารถกินได้จนถึง2 ขวบ
โอ
นะฮะ
้
2 ขวบแล้วมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วถ้าคุณให้ลูกกินนมวัวตั้งแต่เริ่มแรกนั้นเนี่ยอาการแพ้มันก็ยิ่งมีมากขึ้น
อื
ตอนนี้เขาก็บอกยาวไปถึงว่าแม่ทำไมเด็กมันแพ้นมวัว
ม อืม
มันมีเหตุอันหนึ่งที่มีงานวิจัยออกมารองรับก็คือหญิงตั้งครรภ์เนี่ยกลัวตัวเองลูกไม่เจริญเติบโตกลัวตัวเองไม่แข็งแรงก็เลยดื่มนมแทนน้ำ
ค่ะ
ดื่มกันเป็นว่าเล่นเลยช่วงระหว่างตั้งครรภ์
อ้าวไม่ดีต่อเด็กในครรภ์เหรอคะไม่ดีต่อคุณแม่เหรอคะ
อันนี้ก็ต้องระวัง ดื่มให้เหมาะสมวันละประมาณ 2ไม่เกิน3แม่บางคน5
อ่า
10 กล่องดื่มแทนน้ำผมใช้คำว่าดื่มแทนน้ำอะไรที่มันมากเกินไปไม่ดีทั้งนั้นเลยครับนะฮะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
เดินทางสายกลางนะครับ
เออค่ะ
พอแม่ดื่มช่วงระหว่างตั้งครรภ์มากเกินไปมันก็อาจจะมีผลต่อลูกที่คลอดออกมาได้นะครับ
อ๋อค่ะค่ะแล้วอย่างนี้ก็คือรักษาหายใช่ไหมคะ
มีโอกาสสูงครับต้องไปปรึกษาแพทย์นะครับไปปรึกษาแพทย์เลยถ้ารู้ว่าเป็นอาการแบบนี้นะครับ
อืมค่ะนะคะ
มันประเด็นอยู่ตรงที่ว่าแล้วถ้าเผื่อรักษาไม่หาย แล้วถ้าลูกเรา จะดื่มนมอะไรนะตรงนี้แหละเป็นประเด็นนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่เมื่อโตขึ้นเนี่ยการแพ้นมวัวในตอนเด็กเล็กเนี่ยมันจะหายไปเองครับคุณสุเมธาส่วนมากจะหายไปเองนะครับโดยไม่ต้องไปทำอะไรเลย
อ๋อ อ๋อค่ะ อืมอืมค่ะ
นะครับ ตอนนี้มันก็มีนมอย่างอื่นเข้ามาทดแทนแต่นมถั่วเหลืองเนี่ยสามารถจะมาทดแทนนมวัวได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม อืม
ถ้านมถั่วเหลืองเขาเติมแคลเซียมลงไปนมโดยปกตินมถั่วเหลืองเนี่ยจะมีคุณค่าทางโภชนาการใกล้เคียงกับนมวัวยกเว้นแคลเซียมเขาจะน้อยกว่า
อืมค่ะ
นะฮะ
ค่ะแล้วผู้สูงอายุอะคะคุณหมอขาควรจะดื่มนมถั่วเหลืองหรือว่าดื่มนมวัวดีคะ
ดื่มได้ทั้งคู่ครับ
ทั้งคู่เลยนะคะ
ผู้สูงอายุถ้าดื่มนมวัวมาตลอดเวลาดื่มนมวัวต่อไป ผู้สูงอายุถ้าดื่มนมวัวไม่ได้มาดื่มนมถั่วเหลืองแต่เป็นนมถั่วเหลืองที่เขียนว่า
อ๋อ
แคลเซียมสูงน้ำตาลต่ำ นะ
อ๋อค่ะ
น้ำเต้าหู้ถุงละ10 บาท20 บาทที่ซื้อมาจากตลาดนั้นมีคุณค่าทางโภชนาการคล้ายๆกับนมวัวแต่แคลเซียมต่ำกว่าพอแคลเซียมต่ำกว่าปุ๊บเขาก็เลยเติมแคลเซียมลงไปในนมถั่วเหลือง
อืม ค่ะ
นะฮะแคลเซียมมันก็เลยสูงเพราะนั้นเวลาจะซื้อนมสังเกตดูกล่อง
ค่ะ
USP ในนมถั่วเหลืองเขียนว่าแคลเซียมสูงน้ำตาลต่ำหรือไม่นะฮะนั่นแหละผู้สูงอายุเอามาดื่มได้เลยครับ
อืมอืม อืมเป็นประโยชน์นะคะมีคุณแม่ข้างนอกค่ะคุณหมอคะรีบเข้ามาเลยบอกว่าคุณแม่บางคนไม่มีน้ำนมให้ลูกอะค่ะไม่รู้จะทำยังไงดูดเท่าไหร่ก็ไม่มีให้ลูกดูด
เป็นคำถามที่ดีเป็นคำถามที่ดีมาก
ค่ะ ค่ะ
แม่ คลอดลูกออกมาปุ๊บน้ำนมไหลน้อยหรือไม่มีเลยมันเกิดจากหลายปัจจัย
อืม ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือคุณไปคลอดที่โรงพยาบาลเขาส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไหมโรงพยาบาลไหนก็แล้วแต่ที่เขียนป้ายประกาศว่าเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมการเลี้ยงลูกนมแม่แม่ทุกคนมีนมไหลพอให้ลูกเกือบหมดเลยไม่มีปัญหาเลยเพราะเขาจะเอาลูกหลังคลอดปุ๊บ
อ๋อ อืม มาดูด
เอามาอยู่บนหน้าอกแม่มาดูดนมจุ๊บจุ๊บจุ๊บเป็นการกระตุ้นให้น้ำนมแม่ไหลเร็วมากขึ้นอันที่หนึ่ง
ค่ะ อ๋อค่ะ
อันที่สองเขาจะให้ลูกดูดบ่อยๆดูดเท่าไหร่นมยิ่งสร้างขึ้นมามากเท่านั้นนะฮะแล้วอันที่สามก็คือเป็นปัญหาใหญ่มากเลยให้ลูกดูดนมไม่ถูกท่า
อืมค่ะ อ๋อ
อมนมหัวนมไม่ลึกพออุ้มลูกไม่ดี
อาอา ค่ะ
นะฮะนมมันก็เลยไม่ไหลเสร็จแล้วแม่ก็เลยหงุดหงิดพอหงุดหงิดปุ๊บนมก็เลยแห้ง
อืม เจ็บด้วย
นะครับ ถูกต้องแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเอานมผสมมาเลี้ยงปนกับนมแม่แล้วให้นมผสมมากกับนมแม่ใครก็แล้วแต่ที่ให้ลูกกินนมผสมมากกับนมแม่นมแม่จะแห้งลงแห้งลงแต่ถ้าดูดนมแม่ตลอดตลอดนมแม่จะไม่มีวันแห้งครับ
เออ นะคะเพราะฉะนั้นนมแม่นี่คือสิ่งที่ เป็นมหัศจรรย์สำหรับลูกเลยเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับลูกนะคะ
ที่ธรรมชาติสร้างมาครับคุณสุเมธา
ใช่ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
จสร้อยกับหมออาสา ไขปัญหาสุขภาพ